พามาอัปเดตหน่อไม้ฝรั่งสีม่วงนะครับ อายุครบ 1 เดือนแล้ว ไม่ไปไหนมาไหนเลย โอ้ มืออย่างเปื้อน ผมเพิ่งไปถอนหญ้ามา ก็ตามพัฒนาการของมันนะ อันนี้เดือนเดียว ก็เนี่ยสภาพเป็นแบบนี้เลย ซึ่งคลิปนี้ผมจะบอกก่อนว่ามันน่าจะยาวนะครับ เพราะว่าจะอธิบายแบบละเอียดเลยว่ามันทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับ ข้อดีข้อเสียในการเพาะนะครับ อ่ะ ผมให้ดูกระถางนี้นะครับ ดูลำต้นความสูงใกล้เคียงกันนะครับ ลักษณะการแตกก็ใกล้เคียงกัน ตอนที่ผมเอามาน่ะ ผมเพาะไว้ที่บ้านครับ ผมต้องบอกก่อนว่าผมย้ายมาอยู่ที่กระท่อมนะครับ นี่ อันนี้ผมมาอยู่ที่กระท่อมแล้ว กระท่อมที่หน่อไม้ฝรั่งอยู่นั่นแหละ ผมมาตื่นแต่เช้าเก็บหน่อไม้ฝรั่ง ก่อนหน้านี้มันอยู่ที่บ้านครับ แล้วคราวนี้มันโดนแสงได้ไม่เต็มที่เว้ย แล้วคราวนี้มันยืดครับ นี่ดูเห็นไหม มันยืด ยืดแบบยืดเรียวแบบนี้เลยนะ ไอ้ต้นพวกนี้เพิ่งมาแตกเมื่อมาอยู่นี่แค่ไม่กี่วันนะ เนี่ยกิ่งพวกนี้เพิ่งแตกได้ไม่กี่วันนะ เห็นปะ อันเนี้ยเพิ่งโผล่มาเห็นปะ คือก่อนหน้านี้มันจะแค่ลำต้นเดี่ยวๆแบบนี้เลย นี่คือหน่อไม้ที่ได้รับแสงที่ไม่เพียงพอนะครับ ผมมั่นใจแล้วนะว่ามันโดนแสงค่อนข้างเยอะ แต่มันก็ยังไม่พอ เพราะว่าพอช่วงเช้าจะโดนไปช่วงประมาณ 10 โมงกว่า โดนไปจนถึงประมาณช่วงบ่ายๆ บ่าย 3 4 โมงเย็นน่ะ ต้นไม้แถวบ้านมันเยอะ มันก็ไม่โดนแล้ว มันโดนแค่ไม่กี่ชั่วโมงแค่นั้น ผมก็เลยเอามาด้วยน่ะ เห็นปะ นี่คือโดนแสงเต็มๆทั้งวันนะครับ เพราะว่ามันไม่มีต้นไม้เลยในละแวกนี้ อาจจะไม่โดนแค่ช่วงประมาณ 4 โมงเย็น แต่ก็ตอนเช้าโดนตั้งแต่เช้าตรู่แน่นอน เนี่ย พอมันได้แสงพอเห็นไหม เนี่ยมันแทงหน่อใหม่เลย เนี่ยแทงหน่อใหม่ขึ้นมา อันนี้ก็กำลังแทงหน่อใหม่ขึ้นมา โทษที โทรศัพท์แบบนี้ แล้วที่สำคัญทุกคนเห็นไหมปะ เพิ่งโผล่ครับ คือต้นอื่นจนโตแบบมีหน่อใหม่หน่อใหม่ขึ้นมา อันเนี้ยเพิ่งโต <laughs> ผมก็งงมากเลย มันน่าจะเมล็ดไม่ค่อยดีมั้ง เพิ่งจะโผล่ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าผมไม่มีใส่ไว้ตรงนี้นะ แต่พอคราวนี้ผมเอาดินมาเติมเลย เพราะว่ามันยุบ แกลบมันยุบ ผมเอาดินมาเติม พอเติมผมก็รดน้ำไม่ได้สนใจแล้ว เพราะว่ามันก็จนแบบนี้แล้วว่าเป็นเดือนแล้ว มันคงไม่เกิดแล้ว แต่ที่ไหนได้เว้ย เกิด เกิดเฉย อ่ะ มาให้ดูนะครับ เนี่ย นี่แทงหน่อใหม่ สีม่วงเลยนะเนี่ย ค้ำเลยเห็นไหม สีม่วง แล้วตอนนี้กำลังแทงหน่อใหม่ขึ้นมาทุกต้นเลย นี่ อ่ะ อันนี้ยาว อันนี้ต้นไม่ค่อยสมบูรณ์ เนี่ย อันนี้เขาแทงขึ้นมา เนี่ย เห็นปะ นี่คือข้อเสียของการที่หน่อไม้ฝรั่งได้แสงไม่เพียงพอนะครับ เพราะฉะนั้นควรเพาะต้นหน่อไม้ฝรั่งให้แดดเพียงพอนะครับ ให้แดดเพียงพอ และคราวนี้อย่างที่สองครับ การนำดินมากลบโคน หรือว่า พอเราเพาะไประดับหนึ่งแล้วเนี่ย มันโตขึ้นมาแล้วเนี่ย ควรหาดินมาเพิ่ม หรือว่าถ้าเราลงแปลงไปแล้วเนี่ย ข้อสำคัญเลยคือการกลบโคนครับ การที่เรากลบโคนเนี่ยจะทำให้หน่อไม้ฝรั่งแตกกอได้เร็ว แล้วเขาจะโตไว ก็ถ้าผมดูจากที่ผมสังเกตมานะ หนึ่งคือเรื่องของความชื้นครับ ความชื้นจะดี แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ หน่อไม้ฝรั่งเป็นพืชที่ต้องการอะไรที่แบบกลบโคนไว้ ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะ แต่ที่รู้อย่างแรกคือความชื้นแหละ ความชื้นมันถึง แล้วคราวนี้ผมลองเอาดินมาลงปั๊บเนี่ย มันแตกหน่อมาเลย จากที่1 เดือนเนี่ยมีแค่ต้นแบบเนี้ย ไม่มีผลเลย นี่มันอยู่ที่กระท่อมผมยังไม่ถึงอาทิตย์เลยเนี่ย แสดงว่า นี่เห็นไหม มันต้องโดนแสงแล้วก็ต้องการดินกลบโคนในช่วงระยะแรกๆ ก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่สำหรับผมแล้วกัน ก็พอรู้มาแล้วบ้างแหละ แต่เขาไม่คิดว่ามันจะสำคัญขนาดนี้นะ ก็เลย แต่ว่าเราก็ได้ สังเกตเนาะ เราปลูกแบบเนี้ย เราได้สังเกตใส่กระถางแบบเนี้ย เราจะสังเกตได้ง่ายมาก นะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ได้รับชมใหม่ว่ามันขึ้นมาแบบไหนอะไรยังไง เพราะวันเนี้ย มันครบ1 เดือนพอดีเป๊ะๆเลย อ่ะ ก็เลยมาอัปเดตให้ดู ก็ถือว่าไม่ช้าและไม่เร็วนะครับ ไม่ช้าและไม่เร็ว ไม่ได้ช้าจนน่าเกลียด เขาไม่ได้เร็วจนโอเวอร์นะครับ อยู่ในระยะที่ผมปลูกปกตินั่นแหละเนาะ ก็อยู่ในขอบเขตของความรู้ที่ผมมีอยู่ ก็ใครมีความรู้ดีๆ แบ่งปันหรือว่าแชร์กันได้นะครับ ว่า มีวิธีดูแลวิธีเพาะยังไงให้มันเร็วนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม